สวัสดีค่ะ พบกับเนปจูน นับดาว ชาแนลวันนี้ค่ะเราจะมาทำกับข้าว อันนี้คือไข่ ชะอมนะคะ จะมีปอกไข่แล้วก็ใส่ไว้ในนี้นะคะ แต่เรายังไม่ปอกไข่นะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าตอกไข่ล
ตูอกไข่
ก ต้องทำยังไงนะเขาเรียกว่าไข่เจียว ชะอม
ไข่เจียวชะอมนะ ไม่
มันมีหนามไงต้องระวัง
น้ำค่ะเด็กๆต้องระวัง พอ เอานิ้วโดนมันก็จะเลือดนี่ค่ะ
อืมไม่หนาม โอเค
ชิ้นเล็กๆ นี่ตอนนี้เราก็ได้ไปครึ่งทางแล้วนะคะ ต้องเอาเยอะกว่านี้
โดนอะไรมัน
หนามัน
เจ็บไหม
เจ็บ
ทนได้ปะล่ะ
โป
ทนได้ไหม อ่ะเด็ดต่อเลยทั้งนั้นน่ะ
ไม่
ไหวปะทำไมอ่ะ
ค่ะให้ครอบครัวเรา ใส่ไปหมดเลยเหรอ เดี๋ยวไม่ได้เลย มาคือ
ใส่ไปหมดเลย อันนั้นตะไคร้กับใบมะกรูด ใส่ไปหมดเลยใส่เยอะๆเบาๆนะ ระวังไฟ กลิ่นหอมยัง
ยังค่ะ
เริ่มมีกลิ่นหอมยัง
ยังค่ะต้องให้สุกเยอะๆ
ระวังไฟด้วยนะ เริ่มมีกลิ่นหอมยัง นับดาวต้องระวังไฟด้วยนะ มันคืออะไรเหรอ คะ
ขั้นตอนต่อไปใส่เกลือค่ะ สองช้อน
ช้อนเดียวพอแล้วก็คนไป แล้วระหว่างนี้เราก็ไปช่วยพี่อ่ะต่อไปมาดูพี่จูนอ่ะลองดูดิอ่ะต่อไปเนปจูนอ่ะหนูจะทำไข่เจียวไข่หนูจะทำ
ต่อไป
อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไข่
ไข่เจียวใส่ชะอมค่ะอ่ะเคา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 ะอ่ะป๊อกเคาะตรงกลางอ่ะป๊อกป๊อกป๊อกให้มันเป็นร่องหรออ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเคาะตรงกลางนะคะให้มันเป็นร่อง
แล้วก็งัดออกเลยนะ แล้วก็เอามือกดลงไปวางต่ำๆอย่าเพิ่ง
แล้ว ต่อไปนะคะต้องตีไข่ ให้มันเข้ากันนะคะ เรามาเปิดดูกันนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหน
เปิดเบาๆร้อนนะวางไว้นี่ โอ้ดูสิ น่ากินไหม
ต่อไปเดี๋ยวเรามากินไข่เจียว
เทไปตรงนี้เลย ตากินเป็นไหม ฮะ ยัง สุกยัง สุกยังเนี่ย อย่างนี้นะ
ก็อยู่
เอ๊ะ
ส่วนข้อนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียว
แล้วหนูกินชะอมได้ไหมลองกินสิ กินชะอมด้วยสิ กินชะอมจะได้สวยๆ เป็นไง เป็นไงรสชาติ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อร่อย